จรวด HUAWEI Watch G6 Series ไม่ใช่แค่ตัวช่วยดูเวลา แต่คือการเปลี่ยนแปลงวงการอุปกรณ์พกพา หลายคนอาจไม่รู้ว่าในความเป็นจริง HUAWEI Watch G6 Series ถูกออกแบบโดยคำนึงถึงความทันสมัยและสุขภาพของผู้ใช้อย่างลึกซึ้ง แต่แล้วในส่วนนี้คือจุดที่หลายคนอาจเข้าใจผิด แต่แล้วที่นี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่มักจะมองข้าม ใบหน้ากำลังครุ่นคิด ป้ายแสดงไฟฟ้าแรงสูง HUAWEI Watch G6 Series ได้รับการออกแบบให้เป็น Shaped by the Wind ซึ่งหมายถึงรูปร่างที่คล่องตัวและเหมาะกับทุกสภาพอากาศ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายกลางแจ้ง หรือการทำงานในที่เร่งด่วนตัวเครื่องยังคงทนทานและสะดวกสบายอย่างมาก สำหรับผู้ที่ต้องการความทันสมัยในด้านการดูแลสุขภาพ HUAWEI Watch G6 Series พร้อมให้คุณติดตามสุขภาพแบบเรียลไทม์เช่นการวัดความดันโลหิตระดับออกซิเจนในเลือด SpO และการตรวจจับการเต้นของหัวใจอย่างแม่นยำ จานสีดีไซน์ที่โดดเด่น HUAWEI Watch G6 Series ได้รับการพัฒนาเพื่อตอบโจทย์ทุกสไตล์ ไม่ว่าคุณจะชอบรูปทรงเรขาคณิต หรือแบบพลาสติกตัวเครื่องยังคงออกแบบมาให้สวมใส่ได้สบายตลอดทั้งวันรวมถึงฟีเจอร์ Easy Fit 3.0 ที่ช่วยปรับขนาดได้อย่างแม่นยำเพื่อความเหมาะสมกับข้อศอกทุกขนาด แว่นขยายชี้ขึ้นไปทางด้านซ้ายความแตกต่างที่สำคัญ HUAWEI Watch G6 Series ใช้เทคโนโลยี TruSense สัญลักษณ์เครื่องหมายการค้าที่สามารถวัดสุขภาพได้อย่างแม่นยำ โดยเฉพาะการวัด SpO ที่สามารถตรวจจับได้แม่นยำกว่าเดิม พร้อมกับระบบ GPS แบบ Dual Band ที่ช่วยให้คุณติดตามตำแหน่งได้อย่างแม่นยำแม้ในพื้นที่ที่สัญญาณอ่อน หมุดติดกระดาษหัวเหลี่ยมคำถามที่คุณอาจสงสัย คุณคิดว่าเทคโนโลยีเหล่านี้จะเปลี่ยนวิถีชีวิตของคุณได้หรือไม่ หรือคุณคิดว่าฟีเจอร์ใหม่ๆนี้มีประโยชน์จริง ๆ หรือไม่ แบ่งปันความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อให้เราสามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้มากยิ่งขึ้น บอลลูนที่ใช้แสดงว่ากำลังพูดอยู่